สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Yoga with Jantra อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ Yes เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการเล่น Challenge โยคะต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้าสมมติว่าเล่นต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณ เรื่องรูปร่าง แล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือว่าส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวที่ลดลง แล้วโปรตีนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเรากินอาหารคลีน แล้วก็มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำต่อเนื่องไปนานกว่านี้ หรือพยายามกินอาหารคลีนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปทุกวันนะคะ นึกว่าจะเป็นอะไรที่แบบ มีผลดีต่อสุขภาพตัวเองมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมเกรนนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนอาหารโน่นนั่นนี่เสร็จแล้ว พอร่างกายเราปรับตัวแล้วเนี่ย อาการปวดหัวปวดต่างๆที่เราเคยเป็น หรือไม่ว่าจะเป็นอาการท้องผูก หรืออา อาการถ่ายไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ปัญหาเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ แล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆปรับสมดุล ค่อยๆปรับเรื่องจิตใจ เรื่อง balance เรื่องท่าต่างๆที่เราเล่นโยคะนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะเล่นโยคะ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณทำต่อเนื่องไปทุกๆวันอะมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายของคุณเองนะคะ แล้วทุกๆอย่างทุกๆวันที่เราทำไปเนี่ย มันจะไม่สูญเสียเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มวันสุดท้ายกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มโดยท่า Child Pose ก่อนนะคะ เหมือนเดิม หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกโน้มตัวลงไปข้างหน้าค่ะ เราจะค้างไว้สักห้าลมหายใจนะคะ ท่านี้ โอเค ค่อยๆลุกแล้วก็ไปท่า Downward Facing Dog ค่ะ เหมือนเดิม เพื่อเป็นการ warm up กันนะ ไปท่า plank สอง สาม เราทำสี่ครั้งนะคะ สี่ โอเค คุกเข่าลง เราจะไปท่า cat and cow ค่ะ เราจะทำแปดครั้งนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค นั่งบนส้นเท้าค่ะ สอดมือขวาไปใต้มือซ้ายแบบนี้นะคะ บิดมือขึ้นค่ะ ค้างไว้สัก สักพักนะคะ สลับค่ะ โอเค เสร็จแล้วให้ยืนตรงกลางเสื่อนะคะ มา เราวาดมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกพนมมือโน้มตัวลง หายใจเข้ากอดเข่า หายใจออก ยกตัวขึ้นนิดนึง หายใจเข้ากอดเข่า หายใจออก โน้มตัวขึ้น หายใจเข้ากอดเข่า หายใจออกวาดมือขึ้น เข้า ออก โอเค แล้วเราจะไปท่า Downward facing dog plank upward dog กันนะคะ โอเค ไปเลยค่ะ เริ่ม downward facing dog มา downward facing dog plank upward dog Downward facing dog. Plank. Upward dog. สอง Downward facing dog. Plank. Upward dog. สาม Downward facing dog. Plank. Upward dog. อีกที Downward facing dog. Plank. Upward dog. ใช่ pose. โอเค พอเสร็จจาก warm up แล้วนะคะ เราก็จะมาทรงตัวนะคะ วันนี้เราจะทำกี่เซตดี วันสุดท้ายแล้ว <laughs> เราจะทำสี่เซตกันต่อเนื่องเลยนะคะ เราจะทำสี่เซตสองท่านะคะ ก็คือทำท่าดีดขึ้นกำแพง แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือฝึกทรงตัวนะคะ เราจะทำควบคู่กันไปสี่เซตนะคะ เซตละแปดครั้ง โอเค เริ่มเลยค่ะ ดีดขึ้นกำแพงกันนะคะ หนึ่ง พร้อม ค่อยๆลง สอง ลง สาม ลง สี่ ลง ห้า ลง หก ลง เจ็ด ลง รอบสุดท้ายของเซตหนึ่ง แปด ขึ้น ค้างไว้สักพัก ลง โอเค สุดยอด โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งเซตนะคะ สะบัดข้อมือเบาๆ ไป เราไปเซตที่หนึ่งของท่าที่สองกันนะคะ เราจะค่อยๆฝึกทรงตัวนะคะ เราจะทำแปดครั้ง ค่อยๆดีดตัวออกมาจากกำแพงนะคะ ไป ยกตัวขึ้นกำแพง ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เลิศ อีกที่ ค่อยๆดีดออกมา หนึ่ง สอง สาม โอ้ว้าว ขึ้นอีก รอบสาม ค่อยดีดออกมา หนึ่ง สอง สาม โอเค รอบสี่ ค่อยๆทรงตัว ฮึบ โอเค รอบห้า โอเค รอบหก หนึ่ง สอง สาม ว้าว เกือบได้แล้ว รอบเจ็ดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค รอบสุดท้าย รอบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ พักก่อน โอ้ สะบัดข้อค่ะ สุดยอด ค่อยๆฝึกไปนะคะ นกก็มีความรู้สึกว่าจะทรงตัวท่านี้ได้แล้ว เย้ ผ่านไปหนึ่งเซตแล้วนะคะ เราไปต่อเซตที่สองกัน โอเค เซตที่สองท่าที่หนึ่ง เริ่มค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม ดิบ หนึ่ง ลง สอง ลง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบสุดท้าย แปด โอเค ฮู้ เซตที่สองท่าที่หนึ่งผ่านไป ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ไปต่อ เซตที่สองท่าที่สองค่ะ พร้อม ขึ้น ค่อยๆทรงตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค สอง ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก yes สาม ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ว้าว สี่ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค สี่ ขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหนื่อยหน่อย ห้า ขึ้นค่ะ ค่อยๆออกมา อุ๊บ โอเค โอ้ หก อีกสองทีเจ็ด รอบสุดท้ายแปด อู้ พักก่อน สะบัดข้อมือเบาๆค่ะ เหลืออีกสองเซตนะคะ yes ผ่านไปแล้วสองเซต ไปต่อเซตที่สามท่าที่หนึ่งค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด yes เซตที่สามท่าที่หนึ่งผ่านไป โอเคเซตที่สามท่าที่สองค่ะต่อ balance นะคะ หนึ่ง ค่อยๆดีดออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย่ค้างได้นั่งหน่อยหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ ว้าว สาม เริ่มได้กันแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า หก สี่ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ห้า ขอโทษค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ โอเค สะบัดค่ะ โอเค รอบสุดท้ายนะคะ เซตที่สี่ ท่าที่หนึ่ง พร้อมแล้วไปเริ่มค่ะ โอเค มา วันสุดท้ายแล้ว สู้ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบสุดท้าย แปด ค่ะ พักก่อน เกือบสำเร็จแล้วนะคะ สู้อีกนิดนึง เซตที่สี่ ท่าสุดท้าย ว้าว ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ร้อน ไปค่ะ ไปต่อ เซตที่สี่ ท่าที่สอง รอบสุดท้ายค่ะ ฝึกทรงตัว ดันตัวขึ้นกำแพง ไป ค่อยๆออกมา หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ไป สี่ ห้า เย้ หก อีกสองรอบค่ะ เจ็ด อีกรอบหนึ่ง แปด ค่อยๆสองตัว โอเค ปรบมือให้ตัวเองค่ะ สุดยอดมาก สุดยอด สุดยอดจริงๆ ถ้าคุณทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วทำจนจบเลย คุณสุดยอดมาก โอเค ฮู้ ขอหายใจ ค่อยๆหายใจก่อนนะคะ แล้วค่อยๆหลับตาลง เราจะนั่งนิ่งๆสักพักหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนเป็นการ control จิตใจตัวเองอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราโมโหใครเยอะๆ หนักๆ รู้สึกว่า เราอยากจะปะทะกับเขา เราอยากจะตะโกนออกไปดังๆ ด่ากลับเขา ให้เขารู้สึกเจ็บ แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราทำแบบนั้น การฝึกนิ่งๆ แบบนี้หลังจากที่เราออกกำลังกายมาหนักๆ เป็นเวลาต่อเนื่องกันสักพัก มันก็เหมือนเรากำจัดอารมณ์ที่โกรธมากๆของเราอยู่นะคะ ทำให้เราเป็นคนนิ่งๆขึ้น ถ้าเรารู้จัก control ตัวเอง ไม่ได้บอกว่าต้องมองในโลกดีเสมอไป บางอย่างเราก็ต้องโต้ตอบ แต่ให้มี limit ในการโต้ตอบ โต้ตอบแบบชาญฉลาด โต้ตอบแบบมีเหตุผล ถ้าเราผิดเราก็ขอโทษ แล้วก็ยอมรับผิดไป แต่ถ้าเขาผิดเราก็อธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ในการโต้ตอบนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนย่อมมีทิฐิอีโก้เป็นของตัวเอง ตัวนกเองที่พยายามฝึกอยู่ก็เพราะตัวเองมีอีโก้สูง เป็นคนใจร้อน อยากเอานิสัยแบบนี้ออกไปจากตัวเองให้ได้มากที่สุด อยากจะเป็นคนนิ่งๆ อยากจะเป็นคนที่มีความสามารถในการ control อารมณ์ตัวเอง ได้ดีกว่าเดิม ไม่อยากเป็นทุกข์ ไม่อยากเครียดเวลามีอะไรมากระทบกับจิตใจตัวเอง ค่อยๆฝึกไปนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แล้วคุณก็จะรู้สึกดีกับคนรอบข้างมากขึ้นเช่นกันค่ะ นกยังไม่เก่ง นกยังไม่ประสบความสำเร็จในการฝึก แต่นกจะพยายามต่อไป เพราะนกรู้สึกว่า มันเริ่มค่อยๆ control ได้ทีละเล็กทีละน้อย แล้วปัญหารอบข้างของนกก็เริ่มน้อยลง แล้วนกก็มีความสุขมากขึ้น ในทุกๆวันค่ะที่ฝึก นั่งนิ่งๆสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ โอเค รู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากที่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โอ้ยจะตายแล้วหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอมานั่งนิ่งๆสักพักหนึ่ง ผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีเอง เรารู้สึกว่าใจเราเย็นลงใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ ก็เหมือนอารมณ์ของคนนะคะ เวลาเราแบบเจออะไรที่แบบทำให้เราโกรธมากๆ แล้วแบบเราอยากจะปะทะอยากจะแบบ อยากจะเราอยากจะตอบโต้กลับไปแบบแรงๆค่ะ แต่มันไม่ได้สร้างผลดีอะไรให้กับใครเลยค่ะ เรามาทำจิตใจเราให้นิ่งๆ control ควบคุมจิตใจเรา ให้ได้อารมณ์ของเราให้ได้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างมันจะออกมา smooth มากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมมาต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็น challenge หนึ่งที่นุกอยากจะทำกับตัวเอง แล้วก็อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะคะ นุกรู้สึกได้เลยว่า ยี่สิบเอ็ด วันนี้คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับนุก นุกไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ติดต่อกันแบบต่อเนื่องจริงจัง ยี่สิบเอ็ด วัน อาจจะมีหลุดบ้างเรื่องอาหารการกินแน่นอนค่ะ มันไม่ได้เป็นผล มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการทำ challenge ยี่สิบเอ็ด วัน มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะคะ ที่เราต้องฝึกและต้องเรียนรู้ไปกับมัน แล้วต้องเรียนรู้ที่จะ control ไปกับมันนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ของนุกหรือชอบเอ่อ ช่องของนุกนะคะ เกี่ยวกับโยคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีไอเดียดีๆ หรืออยากจะแบ่งปัน หรืออยากจะเอ่อแก้นู่นนั่นนี่ให้นุกหน่อยนึง ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ นุกก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ขอให้สุขภาพดี แล้วก็ขอให้ฝึกโยคะแบบสนุกสนานนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ